แบบนี้นะ
อ๋อนี่ไงผ้าคลุมปั๊มนมมีแล้ว
ค่ะแล้วก็ถ้าห่อตัวเหรอ
เอา นับใหม่ หนึ่งเครื่องปั๊ม
ขวดนมแล้วก็
ของยูจินนมว่าคิตตี้
มีแม่ว่าขวดนมอยู่
ขวดนมเบบี
ค่ะ ถุงนมได้อยู่ไหนบ้างเนี่ย
เจนอีเวอร์ จ้า
เครื่องผ้าอยู่ข้างหนู อยู่ไหนเจอ
ยูไปล้างมือก่อนค่ะน้องโน เก่งมากค่ะ
อะไรอย่างนี้
ยูมาดูน้องรอหมามีเหรอคะ เก่งจัง มาค่ะมาค่ะมาค่ะ มาค่ะ ไอ้เต้าลูกสาวคนเล็ก
มีดีค่ะ
อ่ะ หิวหรอ หิวหรอคะโอ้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  โอ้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 ตาย อืม โยโยโยหิวแล้วเหรอลูก น้องเพิ่งกินเมื่อกี้เองนะ หืม
อ่าอย่าอย่าอย่า
จะกินเพิ่มอีกเหรอ
อย่าอย่าไม่ใช้สบู่นะ
หืม
เอามาไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
จะกินเพิ่มอีกเหรอ ลูกสาวเพิ่งกินเมื่อกี้เอง
เอ้ยยังยังไม่ใช้สบู่เลย
ยายหญิงไปเอาให้อยู่ค่ะ อ่ะ ไปกินเพิ่ม มามีค่ะน้องอยากกินค่ะ โอ้ กลางคืนมีข้าวเต้าค่ะกลางวันกินกับขวด กา โอ้อยากกินอีกแล้วค่ะไม่ต้องหาเลยหาเน้นๆเลยหรอ หาเน้นๆหรอ รอแป๊บนึงได้ไหมล่ะ ชั่วโมงครึ่งหิวแล้วอ่ะ โอ้ยายหญิงไปเอาอยู่ค่ะยายหญิงไปเอาอยู่เลย อืมยายหญิงไปเอาอยู่ค่ะบีไม่ได้สั่งนะหญิงเอานมในตู้เย็น มาด้วย
อ๋อได้เดี๋ยวลงไปค่ะ
หยิบ
อ๋อ
ใครทำ พี่เองค่ะ
น้องหิวแล้ว น้องเพิ่งกินไปสองออนกว่า น้องก็หิวเลย ค่ะ นี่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 อุ้มไปดูอะไร นี่นี่นี่อะไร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 รอแป๊บนึง โอ้รอแป๊บนึงนี่อาตาเอ ตายอ่ะ อะรอแป๊บนึงอะไร อะรอแป๊บนึงนะ อะรู้จักรอ โอเคกะเก่งมากปิดปากอะรอแป๊บนึง พี่บี เพิ่มกล่องยายูจิน ได้เลยนะ
มันค่ะหนูยังหนูยังไม่อ้วกเลย
ได้ค่ะเตรียมไว้เตรียมไว้เฉยๆตาดีตาเนตา ตานี่ล้างมือยังกะ
ตั้งแล้วค่ะ
หอมแก้มหน่อย นะไม่หอมแก้ม
ตั้งแล้วอ่ะ
ไม่ไม่หอม อืม อะตาเดตาเดตาเด ตาเดยูจินเก่งมากไอบิดปากตลอดใช่ จาย่าจะกินนมแล้ว เอ้าทำไมสามห่อยังเหลือ พี่ให้แค่ยี่สิบบ้านเองนะ เหลือกี่บ้าน โอ้ยเหลือหนึ่งบ้านเถอะ สามห่อเหลือหนึ่งบ้าน ใครรับรับไปเร็ว เสียดายโปร จ้า
บาบา ยิ้มแม่ยิ้ม
ยิ้มน้องหิว
อื
<laughs> ก้า
ม
หิวก้า โอ้น้องบอกพี่ยูกาน้องหิวก้า โอ้โห ไปเอาอยู่กะ ไปเอาดูฮะ ไปเอาดูนะ ฮะ อะที่ตัวที่ตัวที่อะตัวที่ตัวที่ตัวที
ยิ้มยิ้มแม่นะยิ้ม
่
นี่ไงคะ
อืม
ทุนทุน
อืม ยูจินอ่อนโยนมาก
ยิ้ม
ปิดปากเลย โอ้ดอดอดอยังอยู่ดอยังอยู่โอ้
แม่ดูน้องน้องของอยู่อยู่นะ มันจะหอม
อืม อ่ะเอาแก้มอยู่
จริง ให้นานๆที่ อืมแม่นะยิ้ม
ตาด้ากินเยอะ ตาด้าเป็นเด็กกินเยอะ
ใช่
ระยะอ้าปากหาหนินเน้นแล้ว อืมอืม ตาด้ากินเยอะ
เอาข้าวค่ะข้าวใส่แม่แล้ว
อืม เมื่อคืนน้าบอลกับนันที่ซื้ออะไรมาให้ลูกคะ อืม นุ่นยาหญิงมาแล้ว หญิงยิ้มมาแล้ว พี่บีเอาน้ำร้อนน้ำเย็นผสมกันให้เป็นอุ่นนะคะ
ไม่ค่ะอยู่แต่แบบได้ไหมไหม
ใส่ถ้วยมาเลยเอามาแล้วตรงนี้ได้เลยนะ
ไม่จัดแบบนี้ได้ไหม
ได้
เอาหนู
นี่ไม่จับให้แล้ว
อืม อันนี้เกิดขึ้นนะ
รถโหดมากวันนี้ใช่ค่ะวันนี้คูปองรถโหดมาก
กันเลยที่อยู่
เอา สองออนค่ะ
แม่ปวดเจ็บเล็กเลยมาให้น้อง
จริงเหรอ
แม่จะเที่ยว
อันนี้เก็บเลยนะคะ
อันไหนที่ยังไม่กินเดี๋ยวบนบนโต๊ะนะ เรียบร้อย เสียบปลั๊กกัน
แม่จะทำเอง ไม่เสมอแม่ทำเอง
จะทำเอง อ่า โอเคโอเคกำลังมาแล้วค่ะยายหญิงเปียอยู่ค่ะ อืม
ตบ ตบ
ก็น้องกินก่อนเวลาวันเนี้ย
ตี ปฏิ
อ่ะน้องกินก่อนเวลา
ตูตปฏิตูตปฏิตู
ปาตาติตูปาตาติตูปาตาติตู
มันเป็น
ปาตาติตูปาตาติตูเด็กกินเยอะเดือนหน้าเด็กอ้วนแน่เลย
น้ำมัน
น้องคะ
ไม่รู้อ่ะ
มัน
อืม เดือนหน้าลูกสาวแม่อ้วนแน่เลย อ้วนตุ้มๆไปเลย เพราะว่าเด็กกินก่อนสองชั่วโมงอีก
แม่ ใช่แล้ว แม่กินมาทำอยู่ แบบนี้
จริงเหรอ
เออไหนยิ่งหอยนี่ลงหมอเพื่อช่วย
มันเกิดเยอะ
แล้วถ้าเป็นนี่คือปีนี้คืออีกรอบหนึ่งนะก่อนนะคะ
อืม
อ๋อยิ้วเลยยิ้วเลย
หิวแล้วหิวแล้ว
นี่ของพี่ยูค่ะ
อืมอืม
อันนี้ผ้าห่อ
เดี๋ยวอยู่แต่สิตาแม่เขาว่าแม่ปวดท้อง
เอา
ตาที่โย ปวด
ตั้งแต่จาย่าออกมาก็คือยังไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้นอนเกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยตั้งแต่น้องออกมา ขยันเลี้ยงลูกด้วยขายของด้วยและลูกสองด้วยนะนี่เดี๋ยวจาย่าหลับก็เอายูจินไปอาบน้ำ เปิดเสียงสิลูกเปิดเสียงได้อีกค่ะเอารีโมทมาแม่เปิดให้ ไหนคะรีโมท โอเค อีกนิดนึงก็ได้พี่เรียนดูฟังไม่รู้เรื่อง
แม่คิตตี้อยู่นะ
แม่หญิงลืมแน่นอน หลายอย่างเกิน เลยเลยค่ะ เลยง่ายไหมแล้วแต่รอบค่ะ เลยก่อนลูก อ่ะมาเลย อ๋อ เลยหน่อยค่ะ <laughs> ไม่ถนัดอุ้มพาดบ่าค่ะพี่ปุ๊ก แบบนี้ก็เลยค่ะ พาดบ่าหนูไม่ถนัด <laughs> ไม่เห็นหน้าลูก จับเลยแบบนี้ สามถึงห้า นาทีค่ะ ถ้าเลอก่อนก็โอเค แต่ปกติจาย่าถ้ากินเยอะก็ไม่ได้เลอช้า เขาก็เลอไว ได้ไหมคะ หืม หืม อืม อืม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  เมานม เลอหรือยังเนี่ยฮะ เลอหรือยังคะ แม่ไม่ได้ยินเสียงเลย หืม แม่ไม่ได้ยินเสียงเลย หืม เลอหรือยัง หืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม เด็กตัวแดงโตมาจะขาวโอ้ ขาวตัวไปเลย <laughs> หลงรักยูจินและจาย่าขอบคุณค่ะ
ถ้ามันไม่ได้มันไม่ใส่มันไม่ใส่มันไม่มีมันไม่เป็นคนสีชมพูมันไม่ต้องใส่แว่นด้วยนะ
ได้ค่ะ
แล้วมันไม่จะกินชาเย็นนะ
ค่ะยูเป็นสีม่วงนี้เหรอคะ
ใช่
สวยเหมือนกัน แล้วก็อีกคนให้ให้นารี่ใช่ไหม
ให้ลาลี่คิดว่าให้น้อง
อ๋อให้ให้น้องดีกว่าเนาะโอเค
ไม่ใช่ให้น้องอ่ะให้ลาลี่
อ๋อ โป้สามถุงหมดอีกแล้วเหรอ โอ้โห สุดยอด
หายไหมคะ แล้วอยู่ก็เดินไปอยู่ก็สดไปด้วย
เหรอคะ พี่บีหยิบผ้านี้ให้พี่หน่อย เอาอย่างนั้นเลย
ไปคะ
ไม่อย่างนั้นเลย
อันนี้ อันนี้
หาลูก
อันนี้
หา ตลาดนัดเหรอ
ไม่ใช่หัวยอมสีเป็นแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่ แม่เห็นไหมเขาใส่แว่นเขาก็อยากกินชาเย็น มันไม่เห็นนะเขาใส่แว่นมันแม่แม่เห็นนั้นเขาใส่ใส่เสื้อสี
อุ้ยน่ารักจัง แม่ทำผมแบบนั้นใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นดีกว่า
แล้วเขาใส่แว่นด้วย มาไหมคะ อันนี้
หา สามคน เก่งมาก